กระทืบเลยบึ้มเรียบร้อย kill ว้าว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูหุ่นที่ค่อนข้างจะไม่ใหม่นะหรือจะเรียกว่าหุ่นแบบยุคกลางๆได้ครับผมคือ Mercury เองครับผม Mercury นี่มันเคยเป็น meta ระดับสุดยอดเลยนะครับผมกระทืบทีนี่ตายกันเป็นเบือเลยแต่ตอนนี้หลังจากโดน nerf มาอะไรเงี้ยครับผมมันก็เล่นค่อนข้างยากนะแล้วหุ่นเริ่มมีความต้านทานมากขึ้น ตั้งแต่เฟนเลียมาหรืออะไรมาแมงมุมอะไรพวกนี้ครับผม Mercury มันก็ได้รับความนิยมน้อยลงไปครับเพราะว่ามันกระทืบใครไม่ตายไง มันไม่พาไปลงนรกเหมือนชื่อมันไง Hell Drive อย่างเงี้ยครับผม <laughs> เพราะว่ามันมีต้านทานใช่ไหม กระโดดลงมาทีปุ๊บแทบจะไม่ลดเลยบางทีครับผมก็เลยวันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนจากสายบูนะมาเป็นสาย support เล็กน้อยครับผมก็คือจะใช้ปืน Magnetar ครับผมแล้วก็ใช้ปืน Hel เป็นเลเซอร์น้ำแข็งใหญ่ครับผมส่วนปืน Hel ของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่เลเวล10ขาวนั่นเองครับผม damage จะอยู่ที่ 8,470 ต่อวินาทีทุกระยะเลยครับผมกับปืน Magnetar เวลสีเขียวทั้ง2กระบอกเลย ส่วนพลขับของ Mercury ผมนะครับผมก็จะเป็นพลขับธรรมดาตามนี้เลยครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Mercury ตอนนี้มันยังจะเล่นได้ดีหรือเปล่าจากสาย Brawler จะกลายเป็น supporter แล้วครับผมโอเคครับผมเพื่อนไปดูการ Mercury support เฮ้ไปกันเลยเย้ การไกลก็ต้องนี่เลยครับผม Mercury Hel แล้วก็ Skadi ครับ อ้าวโถนึกว่าเจาะเกาะไม่ใช่แต่ไม่เป็นไรครับผม ว้า ใช้ได้ใช้ได้ครับผมไม่เฟนเลียใช่ไหมเนี่ย ล็อกไปล็อกไปล็อกไป โอ้ ก็ใช้ได้ครับผม เรียบร้อยเสร็จไปครับผม งานไหนฟ้าตัวนู้นยังอยู่อีกนะ หายตัวไปสิจ้า โอเคครับผมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้นะ กระทืบเลยบึ้มเรียบร้อยคิวว้าว สุดยอดเลยครับผมนะเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราจะมาอยู่ หัวโดไปนะเนี่ย ว้าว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 โอ้โหสาวบ้านครับผม สาวบ้านเทียบเลย ล็อกฮอกไว้ก่อนครับผมล็อกเป้าไว้นะ พอฮอกลงมาก็ซัดเลยครับผมลำแสงหมดก็ดูดเข้าไป ว้า เรียบร้อยไปครับผมตอนนี้ชีวิตสาวบ้านเพียบเลยไปเลยครับ ไม่ถึงแน่เลยว่ะ นานไงนิดเดียวเฉียดนิดเดียว อุ้ยมันแหลกแน่เลยนาน ตอนนี้แหลกๆเลยครับผม เรียบร้อย double kill ไป ว้าวว้าวเกลมาครับผม โอ้เสร็จเลยเสร็จเลยอย่างนี้เสร็จเลยดีมีโล่หน่อยครับผม บึ้มไปครับผม triple kill ไปโอ้โหลาวนา เสร็จเลยครับผมแม่เรียบร้อยทูรี่ดีกว่า เมอร์คิวรี่วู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  เชลครับผม เฮ้ยแหลกอะไรอ่ะแบบอยู่ตรงหน้าชัดๆเลยนะ โอ้โหเสร็จเลยครับอย่างนี้ มาเฮ้ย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 ไม่เอาตัวอื่นละเฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหแทบจะติดล้านเลย มาอีกแล้วมาอีกตัวแล้วผม ติดล้านไปแล้วผม เรียบร้อยครับผม ดีนะมีโล่ขึ้นมา ตอนนี้เรานำเสาเยอะค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเราจะยื้อได้นานสักแค่ไหนนะครับผมนี่คือปัญหาเลย เสาได้มาไม่ยากครับแต่ว่าคลองให้มันนานยาก ก็เลยต้อง ยื้อกันมาดูว่าจะยื้อได้นานสักแค่ไหนครับผมส่วนนี้ผมก็น่าจะเป็น support แล้วล่ะ อ๋อ จากเมอร์คิวรี่ครับผมเคยแบบเป็นสายบุกหนักจ๋าๆเลยนะตอนนี้ก็กลายเป็นสาย sup ไกลๆครับผมน่าสงสาร โอ้ เนี่ยนี่ไม่ยอมล็อกเป้าเลยนะ เรียบร้อยครับผมคิวไป โอเคถ้าผมจะไปบู๊ได้ไหมเนี่ย แต่ปืนผมไม่เหมาะกับการบู๊เลยแหละ ไปก่อนครับผม วายไม่ถึงว่าเฮ้ย สักหน่อยนะมาโอ้โหลงเยอะลงเยอะเฮ้ย ใช้ได้ครับผม เป็นเลียครับผมว้าย อย่างแรงอย่างแรงครับผม เสร็จแน่เสร็จแน่นอนเสร็จเรียบร้อย เมอร์คิวรี่ครับผมเมอร์คิวรี่ลงมาแล้ว โว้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  ว้าว โอ้ย โอเคครับผมติดล้าไปแล้วหนึ่ง มาช่วยเพื่อนนิดหน่อยครับ อุ้ยแหลกครับ แหลกนี่มันแบบอะไรเนี่ย โอเคครับผมคิวไป ว้าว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 แมงมุมครับผม นะโดดมาเราก็โดดไปครับ ปึ้งเข้าไป ว้าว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 จะรอดไหมเนี่ยผม ต้องมีคนมาเหยียบนะต้องมีคนมาเหยียบนะ โอเคครับหูยฝั่งนู้นก็เฟนเลียครับผม ตาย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 แล้ว ปึ้มเข้าไปครับ ว้าว ว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแววดีจากไอตอนแรกมันไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยตอนแรกแบบเฮ้ยแววทีมเราดีมากเลยนะ ตอนนี้แบบ <laughs> เมอร์คิวรี่ครับผม ใช้ ไอเฮลกับแมกเนต้าครับ โอ้ตัวนู้นตัวนู้นถึงไหมถึงไหมไม่ถึงนะสักหน่อยนะ ว้ายหูยตัวเดียวเข้าไปครึ่งหนึ่งเลย อะไรกันเนี่ยเอ้ย แรงเกิน นะครับผม เรามาโดดฮิลเข้าไปในนี้ดีกว่า พี่มาแล้ว yes kill อ้าว โห มาสักหน่อยก็ได้มาปึ๊บเข้าไปครับผม แหม อู้ฮอกครับ รอฮอกลงก่อนนะฮอกลงก่อนนะ เอาฮิวเลือดไปสู้กันนิดนึงครับผม3 2 1โดดก่อนแล้ว ว้าว บึ้มเข้าไปครับ double kill อู้ reload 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 มังกรครับผม มังกรมังกรมังกรอ้ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมลงนี่แล้วผมเมอร์คิวรี่ครับ เมอร์คิวรี่ใช้ เฮลนะครับผม ทางนี้ไม่น่ารอดนะ วาบไม่โดนจ้ะเนาะ วาบไม่โดนอีกแล้วครับ มาดูกันมาเฮลใส่หมอสิ พ้นแล้ว นั่นไง โอ้ยชลังก้าใส่แดงทำไมเนี่ยกำลังจะกระทืบหมออยู่พอดีเลยโธ่คิวแหม ว้าวว้าวตัวนี้ครับผมเยอะแบบเขาอยู่แบบไททันเยอะมากๆเลยนะ ว้าว โอเค เราเขาน่าจะหนีเสาไปแล้วโอเคเสาเราได้แล้วผม เสาเราก็นำอยู่พอสมควรนะ อ้าวติดอีก <laughs> มองบนไงเพื่อนเราถอยหลังมาติดเลย อะไรวะ แล้วรอตั้ง15 วิ เอาเยอะแยะนูเนียไปหมดเลยนูเนียนูเนีย ยี่จะไททันแล้วครับตอนนี้ จบไป แล้วกลับมาลงจอดกันแล้วครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ ไอ้ Brawler ตกอับตัวนี้ครับผมจากเคยเป็น meta ตอนนี้ต้องกลายเป็น support แล้วอ่ะเพราะว่าตอนนี้ไปบูใกล้ๆไม่ได้นะผมว่าหรือว่าอาจจะเป็นเพราะปืนเส้นนี้ที่ผมใช้อยู่ก็ไม่รู้นะผม แต่ไม่จริงอ่ะผมแบบบางทีถ้าเกิดใช้ปืนแบบที่ยิงระยะประชิดใช้ลำโพงอะไรเงี้ยมันก็ยังเล่นยากนะผมในตอนนี้นะหุ่นต้านทานมันเยอะมากๆเลย ผมก็เลยต้องใช้ปืนไกลแบบนี้ครับผมปืนไกลมันก็พอให้ทำให้เมอร์คิวรี่มันมีชีวิตรอดได้นานขึ้นครับผมแต่ว่ามันผมก็ติดนิสัยชอบลุยลุยลุยเข้าไปยิงใช่ไหมแล้วพอแบบลุยเข้าไปยิงเงี้ยเมอร์คิวรี่มันก็ตายง่ายเพราะว่ามันก็ไม่มีความต้านทาน มันแค่หายตัวแล้วกระโดดเหยียบปึ้งลงมา50,000 กว่าแล้วก็หายตัว5วินาทีครับผมซึ่งจริงๆ50,000 กว่าเนี่ยมันก็ประมาณเชลน้อยกว่าเฮเวอร์เนอร์ด้วยซ้ำใช่ไหมเฮเวอร์เนอร์มันยังแบบบึ้มบึ้มได้รวดเร็วครับผมแต่นี่ก็ cooldown มันนานขึ้นครับเพราะมันโดน nerf มานะเอาละครับผม เพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆได้ใช้เมอร์คิวรี่หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าเมอร์คิวรี่ของเพื่อนเนี่ยใช้เซตปืนอะไรกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและเมอร์คิวรี่น้อย <laughs> คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย